เอ้าไอ้เฮ้ยไม่ได้เจอตั้งนาน หายไปนานเลย
พี่เล็กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พอดีเอานาฬิกามาให้พี่ตีราคาอยากขายให้พี่
เฮ้ยกล่องดูดีนาฬิการุ่นใหม่ชัวร์ เฮ้ยใหม่จริงๆด้วย แม่แห่ขายเท่าไหร่เนี่ย
โอ้พี่ก็รู้ว่าช่วงนี้ตัวนี้ตลาดก็รับกันต้องหกเจ็ดแสนนะพี่คือจริงๆอ่ะผมได้มาห้าแสนนะพี่
เหรอ
ผมก็ซื้อขายให้พี่เล็กตลอดอ่ะถ้าผมได้สักห้าแสนห้าผมก็โอเคแล้วพี่
ขายถูกกว่านี้ได้ไหม
เอางี้ก็แล้วแต่พี่เล็กให้แล้วกันผมได้มาห้าแสนนะครับ
พี่ให้ห้าร้อยอ่ะ
ห้าร้อยพี่
อืม
เฮ้ยพี่เล็กอำผมเล่นปะเนี่ยจะมาห้าร้อยอะไรผมซื้อมาห้าแสนเมื่อวานเลย
เฮ้ยไอ้แกล้งพี่ปะเนี่ยนี่มันของปลอม
โหพี่ใครจะกล้าเอานาฬิกาปลอมมาแกล้งพี่รู้อยู่พี่เล็กดูเป็น
ของปลอมเนี่ยดูดูไกลๆก็รู้แล้วเนี่ยสีเนี่ยสีมันคนละเรื่องเลยพิสูจน์ได้ง่ายเลยนี่ดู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  เลข serial number ตรงนี้นะ มันไม่ตรงกับตรงนี้ด้วย